สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูครูปุ้ยอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ในหน่วยที่เก้า บ้านของฉัน เด็กๆ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าครูปุ้ยจะพาเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะอย่างไร ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ มาฟังเพลงกับครูปุ้ยอีกหนึ่งเพลงก่อน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วทำตามครูปุ้ยได้นะคะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจกันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  อ้าวเด็กๆทันหรือเปล่าคะเดี๋ยวจะเอาอีกรอบ อ้าว สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจกันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  อ่ะ เพลงจบแล้วเด็กๆไปฝึกร้องได้นะคะ อ้าวถ้าเด็กๆพร้อมแล้วจะไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กับครูปุ้ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปกันเลย
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมายผนังเพดานสะอาดคุณแม่ปัดกวาดทุกวันตัวฉันนั้นชอบห้องนอนไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกันเราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวันเราต้องมันช่วยกันรักษาเด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมายผนังเพดานสะอาดคุณแม่ปัดกวาดทุกวันตัวฉันนั้นชอบห้องนอนไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกันเราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวันเราต้องมันช่วยกันรักษาเด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
อ้าวเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะเพลงบ้านของฉันแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ลองไปสำรวจดูนะคะ ภายในบ้านของเด็กๆ มีกี่ห้อง มีห้องอะไรบ้าง อ่า แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้ครูปุ้ยขอให้เด็กๆ เป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย อ่า และอีกอย่างเด็กๆ อย่าลืมเข้ามาเรียนออนไลน์กับครูปุ้ยเยอะๆด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะก่อนจากกันวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ